สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากห่างหายหนางานกันไปในช่วง1 ถึง 2 วันนะครับ มาวันนี้ก็เลยมาซอย อาจารย์อีกท่านนะครับผม ป๋าสอ70เทอร์โบช่างบิ๊กนะครับ เพิ่นเหมางานใหญ่พี่น้องได้5-6 หมื่นพอละครับ วันนี้งานเพิ่นบ่ออกเพิ่นก็คิวยาวคือกันครับโอ้ดันเกียร์สองเลย จำได้ว่าพี่น้องนี่คืออาจารย์ผมอีกท่านนะครับอาจารย์คนแรกของผมเลยป๋าสอ เพิ่นบ่ได้สอนดอกพี่น้องแต่ว่าก็ไปเฮ็ดงานนำเพิ่นตะกี้เพิ่นมีงานเพิ่นก็เอิ้นผมประจำแต่สมัย62นะครับ แต่ว่ามีหยังเพิ่นก็ว่าให้เมืองเอาเฮ็ดเอา ให้เมืองวิธีเฮ็ดจากเพิ่นน่ะก็เฮ็ดตามเพิ่นนะครับก็ซ้ำเพิ่นบอกนะครับ ยกให้เป็นอาจารย์ผมอีกหนึ่งคนครับผม ป๋าสอสั่งลุยครับรถมาแต่สมัย20 ปีที่แล้วนะครับ เราขับฟอร์ดนะพี่น้องตะกี้วันแล้วก็มาออกรถเจ้าของเองเป็น M70 ครับ ขับฟอร์ดแล้วก็มาขับ M5000 บ่ครับ แล้วก็มาขับ 70รับจ้างในช่วงหนึ่งแล้วเพิ่นก็ยังมาซื้อไปรถเจ้าของเองครับบาทนี้มาซื้อรถเจ้าของเองมาแม่นได้ 3-4 ปีแล้วพี่น้อง ซื้อมือสองต่อมือมานะครับ ตกมาปีนี้งานเพิ่นพองานใหญ่พี่น้องคูณทีนะครับปลูกผักปลูกหญ้าเดี๋ยวจะพาไปเมืองหนางานเพิ่นครับ เหมากันอยู่ 4-5 หมื่นพอละเพิ่นนี่ ผมก็อังทั้งบ้านด้วยกันนะครับแต่ว่าเพิ่นขอให้มาซอยนะครับเพิ่นก็บอกผมมาแต่หลายมื้อแล้วพี่น้องมันบ่ได้มา พอดีผมก็เคลียร์งานออกแน่นะครับเอาไอ้หนุ่มเบียดแดงมาซอยเคลียร์ออกแน่ ที่แรกก็เอื้อนเพิ่นนะพี่น้องกับอาจารย์ต้อม เพิ่นก็พากันติดกันเบิดครับงานช่วงนี้มันไล่บ่ออกพี่น้องฝนตกฝนลงไผก็อยากหว่านเขา นี่หน้างานเพิ่นพี่น้องไล่ดินเป็น100 เมตรพุ่นครับมาคูนหมองหัน คูนหมองหันประมาณไร่กว่าๆนะครับ ความสูงประมาณ150 เซน150 เซนกับบ้านเมตร50นะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ประมาณ โอ้มันสิเมตร80ผมว่าครับเกือบ2 เมตรนะครับเอาสูงเพียงเฮือน เป็นเหมาอยู่ที่ 40,000 กว่าครับเกือบ50,000แล้วก็สิมีหมองคูณต่ออีกเพิ่นว่าถ้าเขาเฮ็ดก็เสียมาเฮ็ดซอยอีกนะครับก็เลย ได้ย้ายรถมาพี่น้องมาแบบกระทันหันครับไปโรงงานเคลียร์ริ่งปลาเมื่อเช้านี้บ่พอสิแล้วย้อนครับเพิ่นโทรนำก็เลยเดี๋ยวเขามาซอยเพิ่นซะก่อนครับ เห็นใจอาจารย์เพิ่น ที่แรกก็ว่าสิบ่ได้มาดอกพี่น้องเพิ่นก็ยาวอยู่นี่หลายมื้อแล้วครับบ่แม่นมื้อที่5ที่6แล้วบ่ครับ เพิ่นก็เบิกเงินไปนำแน่นะครับเทื่อละหมื่นสองหมื่น พอได้ซื้อน้ำมัน อัดเกียร์สองยาวๆครับผมโอ้สร้างเรียบเฮาไปเอาดินมาพักไว้เพิ่นครับ คันเฮ็ดผู้เดียวมันก็เหงาคือว่าล่ะพี่น้องมันงานใหญ่ครับมันนานแล้ว เรื่องอีกอย่างหนึ่งมันได้ไล่ดินไกลนะครับมันต้องหาคนมาส่งดินไว้ให้ ถ้าได้รถมาส่งดินไว้ให้งานก็ออกไวนะครับ รถใหญ่มาเฮ็ดนำกันนี่ ปีนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดสีเวทใหม่พี่น้องเป็นเวทเหลืองที่กายนี่ยังเป็นสีส้มอยู่ครับเฮ็ดสีผานใหม่สีหล่อกระทะใหม่บ่ครับ นะครับสติกเกอร์เสี่ยเบียร์กับร้อยไทยเฮายังเหมือนเดิมอยู่ แต่ก่อนมี62นี่แต่พี่แต่เพิ่นนะพี่น้องดึงผมไปเฮ็ดงานนำผมก็บ่ค่อยมีงานหลายครับช่วงตะกี้ก็ยังบ่ทันได้ มีชื่อมีเสียงปานใดก็อาศัยเพิ่นครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมก็เล่นแต่รถน้อยเนาะพี่น้องก็มาเล่นรถใหญ่มันได้หันนี่แหละครับ พอได้อาศัยเพิ่นไปนำเพิ่นครับช่วงหน้างานเพิ่นได้หลายช่วงผมมี62พอผมมามี95ผมเอิ้นเลาไปเลาก็บ่ค่อยได้ไปนำพี่น้องเลาก็สไตล์แบบว่าอาจารย์รุ่นเก่าเฮ็ดงานนะครับเพิ่นก็บ่อยากบู้ปานใดคือแต่ก่อนนะครับ งานที่ผมรับมันก็มีแต่งานบู้ๆนี่แหละพี่น้องบ่จักกกไม้กกไหลบ่จักป่าจักตอก เพิ่นก็ว่าบ่อยากไปนำปานใดเพิ่นก็ ขอไปหาเฮ็ดแต่ดินนะครับก็เลยได้แยกย้ายกัน ยามมีงานใหญ่ก็จั่งได้เอิ้นกันอีกครับ ผมก็เอิ้นเพิ่นตลอดอยู่เดะพี่น้องเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ไป ญ้อนว่าหลายสิ่งหลายอย่างครับ แนวเพิ่นก็รถ บ่มีงงมีงวดจั่งซี้มันก็ เอาง่ายๆก็ส่ำว่าพอโตน่ะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเดือดร้อนแบบสิเอารับจบซุหน้างานนะครับเพิ่นก็เฮ็ดมาคักแล้วพี่น้องแต่สมัยแต่กี้ เพิ่นก็สิโตนรถเพิ่นนำแหน่เพิ่นว่าก็อยากเฮ็ดแต่ม่วนมันเฮ็ดง่ายๆนะครับม่วนใดมันยากเพิ่นก็บ่ไปนำครับ หาลางเทื่อเพิ่นก็ติดงานคือกันนะพี่น้องลางเทื่อเพิ่นก็ไปนำรถ6ล้อรถ10ล้อนะครับล้มกองดินทีมงานเพิ่นอยู่ทางบ้านหัวเรืออำเภอเมือง อาจารย์อีกหนึ่งท่าน นะ อันนี้ก็ได้มาลงงานซอยเพิ่นครับเป็นงานของเพิ่นนะครับ ลางเทื่อก็เกรงใจเลาพี่น้องยามเอิ้นเลาไปซอยเลาก็บ่ได้ไปครับยามเลาเอิ้นผมผมก็ เกรงใจเลาคือกันล่ะพี่น้องแต่ว่าก็สิเอิ้นเลาอยู่ครับงานใดมันง่ายๆมีโอกาสก็ได้ไปนำกันคือเก่าครับบ่ถิ่มบ่ปาครับมีแต่หาเติม บ่ว่าแต่สิเป็นอาจารย์ต้อมไอ้หนุ่มเวทแดงนะครับก็อยู่นำกันนี่แหละครับผมทีมงานเวทม่วงเวทเขียว เวทแดงเวทเหลือง เอาไล่ใส่กันมันเบิดครับ ส่วนทางเดียวเอาไปงัดไงดินมาพักให้เพิ่น สร้างเดียวมาลงงานถ่านะครับผมไปแห่กองเหงาเมื่อเช้านี่พี่น้อง พอดีเอาข้าวเที่ยงมาส่งก็เลยขอถ่ายจักหนึ่งคลิปครับจักหน่อยก็สิยาวเองครับ ด้านสองแล้วพี่น้องเปลี่ยนยางใหม่ทั้ง4เส้นครับรถเรา ปุ่นลาดมาเลยครับให้ได้รับเพียงเฮือน นี่ครับฟังท่านนี้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น โอ้ยไล่ดินพี่น้องมาไกลนึงครับ เราเฮ็ดผู้เดียวเราอยู่นี่เป็น5-6มื้อแล้วครับ มันก็นานแล้วคือว่าแล้วครับแล้วก็มีงานถมสาอีกหม่องหนึงอยู่ฝากต้นมะม่วงไว้พุ่นพี่น้องต้นนั้นจังเอาเมือง EP หน้าครับถ้าได้เฮ็ด แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดถาผู้เดียวแล้วนะครับ ไปน้อยหนึ่ง นี่พี่น้องแต่ก่อนหม่องนี้เป็นไร่นาต่ำๆนะครับคูนขึ้นเมตร50ให้ได้รับเพียงสวนครับเพิ่นหมานปลูกผักปลูกหญ้า เพิ่นก็เลย คูนขึ้นพอได้ปลูกสิ่งปลูกของนะครับเพิ่นอ่านใส่รถแมคโครแล่นดินใส่มันสิเบิดหลายกูนี่นะพี่น้องมันสิบ่เบิดเป็นแสนบ่ครับเบิด2-3หม่องนี่ รถไถก็แค่4-5-6 หมื่นนะครับก็ได้ให้หน้าให้ใหญ่พร้อมครับ นี่หน้าบ่ได้แต่งนะครับ ฝนตกใส่พี่น้องฝนก็ดีหลายครับช่วงนี้งานก็อังครับ เป็นประจำครับโค้งสุดท้ายของรถไถใหญ่ เจ้าน้อยก็จบฤดูกาลนะครับบ้านเขาแล้วเบิดก็จอดครับบาดนี้ แม่นบ่จอดก็พอไปหาเลี้ยมน้ำสวนบักพริกเล็กๆน้อยๆพี่น้องไว้รับจอบเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย นี่ครับเพิ่นก็ เฮ็ดสากๆเก็บงานไว้แล้วนะครับ เก็บงานแบบ ล้อไถปั่นปลูกของครับนี่ เคลียร์ดินสากเก็บงานไว้แล้วครับ มาตัวนี้ก็ เป็นสาหน่อยหน่อยนึงนะครับเพิ่นเอาแมคโครโกยลงโกยคู่มันลงแล้วให้รถไถอะไรมาคูนครับบาดนี้ เพิ่นให้เอาดินสองทางพี่น้องให้เอาอยู่ทั้งพุ่น แล้วก็ทั้งพี่นำนะครับพุ่นผู้รับเหมารายใหญ่เฮาก็จ่อเขาเลยพี่น้อง ช่วงนี้นอนที่4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนครับเมื่อคืนนี่ก็ยกล่องเจ้าของ เมื่อก่อนหน้านี้ก็ไปไถไร่นะครับ ยังมื้อแลงเฮ็ดงานไร่ครับยังเว้นเฮ็ดงานหน้างานปรับ ยังมื้อแลงใส่หางยังมื้อเช้า ใส่พานนาครับเอาเฮ็ดเอาล่ะพี่น้องเฮ็ดจะได้งวดมันหลาย ไต่มาแล้วเฮาต้องสู้ครับ งานเจ้าของเคลียร์บ่ออกก็เลยมาซอยเพิ่นซะก่อนพี่น้องแต่ว่าคันมันว่า แล้วไว้ผมก็สิให้เราไปซอยผมคือกันนะครับ คันว่าเขาจ้างต่อนี่ก็จั่งเว้ากันใหม่อีกทีหนึ่ง ไปส้มไก่ๆนำกันครับ จำมาได้ว่าพี่น้องแต่ก่อนนี่ก็คันนี้นะครับในส่องเสียเบียร์อุบล เฮ็ดงานคู่กันนำ62ผมนะครับมั่งโค่นมั่งนั่นมั่งนี่ แต่ก่อนเพิ่นก็ขาลุยผู้หนึ่งนะครับเขตบรรดาแถวบ้านผมมีแต่เราได้เฮ็ดนะครับแต่ก่อนเราขับรถรับจ้าง ฟอร์ด640เผาเดียวบ่ครับแล้วก็6010แล้วก็มา M5000 ครับ แล้วก็ไปขับ70รับจ้างในช่วงหนึ่ง ประสบการณ์โศกโซนเราก็ได้ อ้อยาวเกียร์สองอย่างเดียวป้าเฮา ว้า ผมดินเกียร์สองพี่น้อง ผมสร้างเรียบไรดินมาพักไว้ให้ หนางานช่วงนี้ก็ถ่ายลงเป็นบางงานนะครับมันยากพี่น้อง บางเทื่อสร้างเรียบเพิ่นก็ไปรถหน่อย กับหมอเอกลูกน้องผมอีกผู้หนึ่งนะครับไปไถไปปั่นน้ำกัน ช่วงนี้งานไถปั่นก็มันก็ลิงเนาะพี่น้องงานบ้านเขา ก็ต่างคนต่างหน้าที่ครับรับแต่งานเงินสดเด้อพี่น้อง เฮ็ดแหน่แต่ของพี่น้องเจ้าของครับรถหน่อยก็ได้บ่รับแบบทุกปีนะครับทุกปีไปเบิดครับ ปีนี้ อยากอ่อนลงจักหน่อยพี่น้องมันบ่ไหวค่าซ่อมครับค่าซ่อมค่าซึกล้ออันไหนเงินสดผมก็ไปครับไถปั่น500ราคาเดียว ไร่ละ250ทุกอย่าง ครับแล้วว่าแล้วสิแบ่งให้10,000ครับผมว่าโอ้ผมบ่เอาปานนั้นพี่น้องเราก็ซ้ำอาจารย์ผมผู้หนึง ว่าให้มาซอยคือมาซอยครับผมก็แล้วแต่เพิ่นสิให้ครับแต่ผมบ่เอาปานนั้นครับผมมาลงงานมื้อนี้ก็เที่ยง ผมแนมเมืองหน้างานละว่าสิพาเราเฮ็ดมันแล้วบ่แลงจักสิแล้วบ่พี่น้องคันอัดใส่กันก็น่าสิแล้วนะครับ สร้างเรียบเกียร์เต่า คันเร่งคือบ่เหยียบละเอาบ่แม่นงานชั่วโมงเลยนี่ เอ้า ไปพบๆกันมา EP หน้าครับเดี๋ยวสิถ่ายให้ชมให้เบิ่งนะครับถ้าแล้วไวก็ ถ้าแล้วค่ำก็น่าสิบ่ได้ถ่ายครับถ้าแล้วเว้นก็สิได้ถ่าย แล้วไวก็ดีครับมื้ออื่นสิได้ไปหาเฮ็ดงานใหม่ครับ ช่วงนี้นะงานปรับไร่ปรับนาเฮาก็ เริ่มเข้ามาหลายแน่ครับมันฮอดยามมาเด้พี่น้อง บ้านผมมักเป็นครับ กะว่าสิหว่านข้าวแล้วเพิ่นอยากเบิกนาโลด แต่กี้จักเฮ็ดหยังอยู่เอาไว้ดามมั่วว่าซั่น ส่วนมากช่วงแล้งสิได้เฮ็ดแหน่แต่ทางกุดข้าวปุ้นบ้านอาจารย์ใหญ่พู้นนะครับ อาจารย์ใหญ่ก็ช่วงนี้งานเพิ่นก็มีแหน่อยู่ สิ้นเดือนจั่งสิลงมาว่าซั่นลงมาแห่เทียนพรรษา งานก็เบิดคือกันนั่นล่ะ เอาแล้วสิได้ขึ้นยาวแล้วครับพี่น้องว่าอันสิสร้างเรียบไปไถปั่นนาซอย ลูกน้องอีกผู้หนึงครับเฮ็ดถ่าอยู่ทางบ้านพุ่น หน้างานเฮาก็อยู่ทางอำเภอม่วง30นะครับมื้อนี้ มันย่างสักกะโพรุมครับ เฮ็ดหาอยากหากินไปทุกที่ที่มีงานสายออนทัวร์ เอาไปพบๆกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ